สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับ ก็ใกล้ที่จะสิ้นปี 66 แล้วนะครับ อีกหน่อยก็ปีใหม่ เช้านี้คนเกษตรก็จะมาติดตามผลของทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ได้ตัดลำต้นออกไป สาเหตุก็เกี่ยวกับเชื้อรานะครับ เชื้อราเข้าที่กิ่ง มันจะแห้งลงมาตั้งแต่กิ่งประธานนะครับ ก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ หลังจากที่ตัดลำต้นออกไป ก็จะเป็นการติดตามผลดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับต้นใหญ่ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีการ เจริญเติบโตที่ดีอยู่นะครับ ต้นใหญ่ นะครับ ประมาณนี้ ดูต้นเล็กนะครับ ต้นคู่ต้นนี้ ที่ตัดลำต้นนะครับ ดูยอดประธาน เริ่มมียอดเล็กๆออกมานะครับ มีการแทงยอด ใบก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ต้นเขามีปัญหาอยู่นะครับ ก็จะมีใบเหลือง ใบเก่าก็จะเหลืองนะครับ ใบพวกนี้เหลือง มันก็จะมีใบที่เขียวอยู่นะครับ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ ดูเหมือนว่า มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ดูเหมือนว่าจะสูงนะครับ สูงขึ้น สูงพอๆกับกิ่งประธานที่เลือกนะครับเนี่ย ผมตัดตรงนี้ เอากิ่งนี้เป็นกิ่งประธานนะครับ ปล่อยขึ้นมา เนี่ยมันพอๆกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ กิ่งนี้ อาจจะตัดปลายนะครับ ตัดปลายเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งนี้มันสูงนะครับ ก็จะปล่อยกิ่งนี้ขึ้นมา ก็ต้องดูกันไปนะครับ กิ่งข้างล่างก็ เดี๋ยวตัดกิ่งล่าง กิ่งพวกนี้ตัดออกนะครับ กิ่งน้อย ดูลำต้น ดูโคนต้นนะครับ โคนต้น ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โตขึ้นอยู่ แต่ก็มีปัญหา ทำเป็นเคสศึกษานะครับ จะโตต่อไปหรือว่าไม่โตนะครับ ไม่โตเราก็ยังมีต้นใหญ่ต้นนั้นอยู่นะครับ ดูใบดูพวกนี้ ยาราก็พ่นนะครับ พ่นให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ยาเชื้อรา ใบ ต้นใหญ่ต้นนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับ ยังไม่ตัดกิ่งที่มันออกมาหาต้นนี้นะครับ เผื่อต้นนี้มีปัญหา กิ่งฝั่งนี้เราก็จะเก็บไว้นะครับ ลักษณะก็ จากที่เล็กๆนะครับ เล็กกว่าต้นนี้เยอะเลยนะครับ แต่พุ่ง กิ่งฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะเป็นตั้งแต่แรกนะครับ กิ่งพันธุ์ไม่สวยนะครับ ต้นนั้น แต่พอขึ้นไปเขาก็เริ่มออกข้างบนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใบแก่ก็เริ่มเหลืองนะครับ เนี่ยพวกนี้เริ่มเหลือง ออกได้นะครับ ทิ้งให้เป็นปุ๋ย ครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อนๆครับ ก็มาติดตามดูกันนะครับ ดูทุเรียนต้นเล็กนะครับ จะเป็นยังไง ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะสวิงนะครับ หนาวก็หนาว ร้อนก็ร้อน กลางวันก็ร้อน กลางคืนก็เย็น เนี่ยใบฝั่งนี้นะครับ ใบฝั่งนี้เริ่มที่จะมีสีเหลืองนะครับ เนี่ยเริ่มที่จะเหลืองบ้างนะครับ ฝั่งทิศใต้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ถึงกับเหลืองมากนะครับ ผมก็พ่นแช่ซิงค์นะครับ พ่นซิงค์ให้ ตัวอื่นก็ไม่ได้พ่นนะครับ ที่บอกว่าไวท์ออยล์พวกนี้ผมไม่เคยนำมาพ่นนะครับ ก็จะใช้เฉพาะซิงค์เดี่ยวนะครับพ่นให้ช่วงที่มันอากาศ ฝั่งนี้มันโดนแดดนะครับ โดนแดด แสงแดดฝั่งนี้ เผา ทำให้เกิดอาการ sunburn นะครับ ใบทุเรียนก็จะเหลือง แต่ก็ ยังสู้อยู่นะครับ <laughs> ใบนี่ยังสู้อยู่ ไม่ถึงกับเหลืองมากนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ